วันนี้ขอเสนอเมนูน้ำพริกปลาแดดเดียวนะคะ ทอดปลาก่อนนะคะทุกคน กำลังเหลือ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 งแล้วนะจ๊ะ เหลืองเหลืองแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็พริกคั่วเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ปลาก็รอทอดนะคะ แล้วก็เมนูต่อไปคือ เมนูแกงขี้เหล็กนะคะ แล้วนี่ผัดบวบนะคะ ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอทอดปลาก่อนนะคะ อันนี้ก็กระชาย กระชายกับพริกแกงนะคะ นี่เดี๋ยวก็วันนี้มีเมนูแค่นี้นะคะ น้ำพริกปลา น้ำพริกปลา น้ำพริกปลาแดดเดียวนะคะ น้ำพริกปลาแดดเดียว แล้วก็แกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็ก แล้วก็ผัดบวบ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็มาตำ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 พริกกันนะจ๊ะทุกคน ต่อไปก็เมนูผัดบวบใส่ไข่นะคะ ก็เอาไข่ใส่ลงไปค่ะ โกเลโกเล อันนี้เมนู ผัดบวบใส่ไข่นะคะ ก็เอาบวบใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ บวบใส่ใส่ใส่ผัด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  แล้วก็เอาน้ำใส่ค่ะ เอาน้ำใส่ลงไปค่ะ น้ำใส่ลงไปเลย แล้วก็รอมันเดือด เอาซีอิ๊วขาวใส่หน่อยนึง ซีอิ๊วขาวใส่หน่อยนึงนะจ๊ะ ก็ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำตาล ใส่รสดี ใส่ชูรสค่ะ แล้วก็รอมันสุกนะคะ เพราะว่าอันนี้ช่างใหญ่เขาไม่กินหวาน ก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็ถ้าตักให้แม่ แม่เขาก็จะไปเติมน้ำตาลเอาเองนะจ๊ะ อันนี้ผัดบวบใส่ไข่นะคะ ก็รอมันเดือด ให้มันสุกแล้วก็ชิมรสดูว่าเออมันอร่อยไหม รสชาติพอดีไหมก็พอแล้วนะจ๊ะ ทุกคนเนี่ยเมนูง่ายๆค่ะ เมนูผัดบวบใส่ไข่นะจ๊ะ ต่อไปก็เสนอเมนูแกงขี้เหล็กนะคะ ก็เอายานางใส่ค่ะ ยานางใส่แล้วก็หั่นกระชายใส่นะคะ หั่นกระชายใส่แล้วก็พริกแกงใส่ รอมันเดือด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 ก็เอาน้ำปลาร้าใส่ เพราะช่างใหญ่เขาไม่กินกะทิ เขากินอยู่แต่เขาไม่ชอบค่ะ เขาชอบให้แกงแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ปล่อยมันเดือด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  เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาขี้เหล็กใส่นะคะ ก็เอาขี้เหล็กใส่ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็รอมันเดือดแล้วก็ปรุงรส ช่างใหญ่เข้าไปขึ้นมาค่ะ ไปหาตามสวน ตามสวนคนอื่นเขา ก็ไปหาตามสวนคนอื่นเขามานะคะ เนี่ยก็จะได้เป็นประมาณนี้ ก็เนี่ยค่ะ ก็รอมันเดือด รอมันเดือดสักแป๊บหนึ่ง ขี้เหล็กจะเยอะไปหรือเปล่าเนาะ ปลาร้าจะพอหรือเปล่าเนาะ ปลาร้าถ้าจะไม่พอ เดี๋ยวต้องให้ช่างใหญ่ไป ซื้อมาอีกหนึ่งขวด นี่ค่ะ แกงขี้เหล็ก ช่างใหญ่ก็ชอบกินมากค่ะ แบบนี้นะคะ แกงใส่ปลาร้าค่ะ ไม่ต้องใส่อะไรมากมาย เขาไม่ใส่ กะทิค่ะ ก็ใส่ปลาร้าใส่พริกแกงใส่ธรรมดาปกติค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้น้ำพริก น้ำพริกปลาปลาแดดเดียว เนี่ยค่ะ ปลาเป็นแบบนี้ก็จะเอาเนื้อเนื้อมันมาตำใส่น้ำพริกนะคะ นี่ เรียบร้อยแล้ว เอาไว้จิ้ม เอาไว้จิ้มกับข้าวเหนียวค่ะ ไว้จิ้มกับข้าวเหนียว แล้วก็ไข่เจียวค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วผัดบวบ ผัดบวบใส่ไข่ค่ะ ง่ายๆค่ะ เมนูง่ายๆ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆนะคะ ทุกคน มามามา เมนูง่ายๆ แค่นี้แหละจ้ะเสร็จแล้ว อันนี้ก็ เอาไว้กินกับไข่เจียวค่ะ น้ำพริก ก็ไม่ใส่อะไรมากๆ ก็คั่วหอมกระเทียม พริกแห้งค่ะ แล้วก็ ใส่ ใส่ใส่ใส่ แล้วก็ตำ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 แล้วก็เอาปลาไปทอดแล้วก็มาใส่นะคะ แค่นี้นะคะทุกคน เมนูง่ายๆนะจ้า สวัสดีจ้า